สวัสดีนะคะ วันนี้ทีมงานอีแต๋นซิ่งอู่อนันต์การช่างนะคะ ก็มีอีกหนึ่งคลิปมาฝากกันนะคะ กับ การเปิดตัวกับเราที่นี่นะคะ กับหนุ่มหล่อของเราก็คือจัมโบ้แลมโบ้ เครื่องยนต์นะคะ เป็นรถอีแตนหกล้อดัม รุ่นท็อปเลยนะคะ เป็นกระบอกดัมหกตัน แล้วก็คันนี้เราจะใช้เป็น เครื่องยนต์ของ อีซูซุ แปดสิบแปด เจ บี โฟร์ นะคะเทอร์โบในตัวค่ะ แล้วก็ในส่วนสเปครายละเอียดของรถคันนี้นะคะ ก็จะเป็น ตัวคาหน้าเพลาท้ายของ Hino เอฟ จี นะคะ กระบอกดัมหกตันเหล็กรางหกนิ้วเบรก จิฟฟี่ นะคะ เดี๋ยวเราจะอธิบายคุณลักษณะสเปค รถตั้งแต่ ด้านหน้าไปเลยนะคะ ก็อุปกรณ์ตกแต่งครบชุดค่ะ แล้วก็มีกระบังคุมเครื่องนะคะ แล้วก็ตัว ไฟหลังคา ไฟเลี้ยวซ้ายขวากระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้แล้วก็การออกแบบของของเรานะคะ ที่ไม่เหมือนใคร นะคะ กับเรามีคำถามค่ะ ถามมาว่าถ้าเครื่องพังจะทำยังไง ก็คือการออกแบบของอู่เรานะคะ กับการ ติดตั้งระบบ งานนะคะ กับ กระจังนะคะ เราจะใช้น็อตยึดทุกจุดเลยนะคะ ถ้า เครื่องมีปัญหานะคะ สามารถถอดออกได้เลยนะคะ แก้ไขตรงจุดได้เลย แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ นี่เราก็จะใช้น็อตยึดนะคะ แล้วก็ คันนี้นะคะ ก็จะเป็นเกียร์สายค่ะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเกวัด ด้วยนะคะ แล้วก็ชุดเครื่องเสียงค่ะ เราไม่ได้แถมนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้ต้องเพิ่มเงินนะคะ ชุดนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะดูสเปคช่วงล่างนะคะ คันนี้ เกียร์สองลูกนะคะ แต่ว่าลูกหน้าเราจะใช้เป็นเกียร์ อีซู แปดสิบแปด แอล ฝาใหญ่นะคะ เป็นเกียร์ที่ติดมากับเครื่องเลยนะคะ ไม่ได้แปลงอะไร เพราะว่าเอ่อเราจะ ดูที่ว่าการใช้งานนะคะ ระยะยาวก็ไม่ต้องแปลงมาก การใช้งานก็จะ อืมแล้วก็เกียร์ลูกที่สองนะคะ ก็จะเป็นเกียร์ อีซูล็อกกี้เสื้อลายนะคะ เป็นเกียร์ลูกที่สองค่ะ ตัวนี้จะเป็นเหล็กรางหกนิ้วค่ะ ตัวนี้จะเป็น ระบบเบรกจิฟฟี่นะคะ มั่นใจได้กับระบบเบรกของเรา แล้วก็ในส่วนถังน้ำมันลูกนี้ก็จะเก็บน้ำมันได้อยู่ที่แปดสิบลิตรขึ้นแปดสิบลิตรนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ เพลาท้ายนะคะ ก็จะเป็นของ Hino เอฟ จี แล้วก็งานเชื่อมกับการออกแบบของโครงสร้างเรานะคะ เราจะเน้นทุกจุดเลย ทุกแนวเชื่อมนะคะ แหนบด้านหลังก็จะเป็นแหนบเจ็ดเซนนะคะ เสริมมาให้ด้วย โช้คก็จะเป็นโช้คใหญ่ เหล็กรางหกนิ้วค่ะ ดั้มหกตัน แล้วก็การเดินแป๊บนะคะ แป๊บเราก็จะเดินเป็นแป๊บคู่ อันนี้ก็จะเป็นเกียร์ล็อกข้างหลัง ที่สองของเรานะคะ อันนี้นะคะเราจะใช้เป็นกระทะขอบสิบหก เราจะชุบซิงค์ทั้งลูกเลยนะคะ กระทะทั้งหน้าทั้งหลังเราจะชุบนะคะ ยางหน้าเจ็ดร้อยยางหลังเจ็ดร้อยห้าสิบคันนี้นะคะ ความสูงของเขาจะอยู่ที่ เมตรห้าสิบ กว้างจะอยู่ที่สองเมตรสิบห้า กระบะจะยาวอยู่ที่สี่เมตรห้าสิบ จากหัวถึงท้ายคัสซีจะอยู่ที่หกเมตรสิบ แล้วก็ด้านบนนะคะ เราก็จะออกแบบใส่ เหล็ก ข้ออ้อยให้ด้วยนะคะ พับเก็บ ใช้งานง่ายค่ะ เดี๋ยวเราจะยกดำนะคะ โอเค อันนี้ก็จะมีแต่ลมแต่ด่วนนะคะ เป็นกระบอกดั้มหกตันค่ะ รถอีแตนของอู่อนันต์การช่างนะคะ รถเกษตรไทยแลนด์ผลิตโดยฝีมือคนไทยใช้งานเกินคุ้มลดต้นทุนในการขนส่งนะคะอ่า เราก็ มีความตั้งใจนะคะกับทุกๆผลงานนะคะไม่ว่าลูกค้าจะสั่งออกมาเป็นแบบแนวไหนยังไงก็คือสามารถบอกแล้วก็สั่งกับทีมงานเราได้เลยนะคะก็เราใช้ประสบการณ์เกี่ยวกับเครื่องจักรกลการเกษตรโดยตรงเลยนะคะนำมาการผลิตรถแต่ละคันออกไปให้ลูกค้าใช้นะคะ ก็ อยากให้มาชมผลงานก่อนตัดสินใจเลือกใช้บริการกันได้ค่ะคือไม่อยากให้พลาดในการชมแล้วก็ตัดสินใจนะคะชมแล้วไม่ซื้อไม่ว่าค่ะแต่ไม่อยากให้พลาดในการเยี่ยมชมผลงานนะคะก็ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวนี้นะคะจะเป็นกระบอกด้ามหกตัน แล้วก็ตัวเหล็กด้านในนะคะเราจะมีการดามเหล็กให้ด้วย อันนี้จะเป็นเกียร์อีซูล็อกนะคะ ลูกหน้าก็จะเป็นอีซูแปดแปด แอล ฝาใหญ่ค่ะ ก็จะเป็นชุดเกียร์ฝากนะคะ เหล็กรางงานเชื่อม ก็ล้ออะไหล่ทุกคันนะคะเราจะมีล้ออะไหล่แถมให้ด้วย งานเชื่อมของเรานะคะ คือแน่นหนาทุกจุดเลย ประกันช่วงล่างนะคะ ก็รถอีแตนของอู่อนันต์การช่างนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะ ลูกค้าหรือเกษตรกรท่านใดสนใจก็สามารถแวะเวียนมาเยี่ยมชมผลงานก่อนตัดสินใจเลือกใช้บริการกันได้นะคะ สั่งแบบใหญ่ๆก็จัดให้แบบใหญ่ๆเลย เดี๋ยวเราจะมาลองเทสระบบเครื่องเสียงดู เครื่องเสียงชุดนี้ก็ เสียงดีอยู่ค่ะ ฟังก็โอเคอยู่นะคะ แล้วก็จะ
Me, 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 sexy me. Me, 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 only me, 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 sexy me. Me, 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 me.
เหมือนฟังแล้วอยากจะเต้นไปด้วยเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดคุณลักษณะคร่าวๆนะคะ แล้วก็ ในรายละเอียดลึกๆยังไงก็ถ้าลูกค้าสนใจก็เข้ามาพูดคุยหรือสอบถามกันได้นะคะ เรามีทีมช่างนะคะ โดย ผู้ควบคุมงานนะคะ โดยพี่อนันต์ โอเค ควบคุมงานอยู่นะคะ ก็มีคำตอบแล้วก็ข้อแนะนำดีๆให้ ให้นะคะ ก็ยังไงขอฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ กับคลิปคลิปนี้ค่ะ จัมโบ้ลัมโบ้เครื่องยนต์นะคะ พร้อมหล่อลุยแล้วก็พร้อมจะออกผจญภัยไปกับท่านแล้วนะคะ ยังไงก็ขอฝากติดตามไว้ด้วยกับอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ ทุกๆทุกการออกแบบที่ไม่เหมือนใครนะคะ เป็นยังไงมาดูกันที่อู่เราได้เลยนะคะ เปิดบริการทุกวันค่ะ อ่าโอเคนะคะ ยังไงฝากติดตามไว้ด้วยค่ะ แล้วก็ฝากติดตามอีกหนึ่งผลงานของเราทุกๆผลงานด้วยนะคะ ทั้ง Facebook แฟนเพจแล้วก็ชมรมนะคะ ติดตามผลงานแล้วก็พูดคุยกันได้ ค่ะฝากติดตามไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ